เรากราบนมัสการถวาย การปฏิสันถาน หลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านเจ้า
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
โต อะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ อาจาราเวรมณี
กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระ
เจ้าคณะอำเภอกุดชุม เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2561 พระครูโอภาสสันติกร อรัญ ฉายาสันติกโร เจ้าคณะตำบลกำแม่พิจารณาและเพื่อขออนุมัติจากเจ้าคณะใหญ่ในวันนี้ และในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ได้อัญเชิญพระแต่งตั้งในวาระโอกาสนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว แต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอกุดชุม มอบตราตั้งเจ้าคณะอำเภอเมืองยโสธร และตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอกุดชุม พร้อมทั้งพัดยศประจำตำแหน่ง
แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่2 วัฒนคุณ สมบูรณ์ ฉายา พุทธิวัฒโน อายุ 58 พรรษา 38
มหาสังฆปริณายก ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร
ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ
คณะสงฆ์ให้มีเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเพื่อทำหน้าปริยัติวีระวงศ์เจ้าคณะอำเภอเมืองยโสธร
จากนั้นเจ้าคณะพระสังฆาธิการจะได้เข้ารับ
ชิตามาลังเกสีเสปตวิโภคะเล อภิเสเก ตโว ตา กามังปะ ทินา ปา ทิเน
สหธรรมิกทั้งหลาย ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย มีท่านชาญชัย
เชิญยกประเคนถวายครับทั้ง10 ท่านครับ เรียนเชิญคุณพ่อ ดร.วิญญูยุพฤทธิ์นะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตา สุขี ทีฆา นาสตุมังเตภวัตวา มัง คันติอายุวันโน สุขังเนอโรคาสุขิตาโห ตุ ทัสสะสเนอโรคาตุเต
ทุกท่านกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ